ค่ะ <coughs> พอมันสุกแล้วนะคะ ผัดมะเขือยาวกุ้งสดค่ะ ด้วยนะคะใบโหระพา ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูมาฝากนะคะเป็นวัน ทำงานแต่ว่า ก็เลิกเร็วเพราะว่าเด็กไม่มาแล้วค่ะไม่มาแล้วเพราะว่าเด็กสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็มีเวลาในการทำอาหารทานมื้อเย็นนะคะประมาณบ่าย4 โมงนะคะ4 โมง 5 โมงนะคะก็จะทำอาหารมื้อเย็นทาน กันนะคะวันนี้นำเสนอเมนู ผัดมะเขือยาวกุ้งสดนะคะผัดมะเขือยาวกุ้งสดครูตั๊กก็ มีเครื่องปรุงนะคะก็จะมีที่จะขาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะกุ้งสดนะคะกุ้งสดเนี่ยสวยงามนะคะนี่ค่ะกุ้งสดนะคะผัดกุ้งสดนะครูตั๊กล้างให้สะอาดแล้วก็เอาขี้กุ้งอะไรออกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะพริกแดง จินดานี่นะคะเนี่ยค่ะพริกแดงจินดากับมะเขือกับกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงใบโหระพา แล้วก็มะเขือยาวคุณตั๊กก็แช่คุณตั๊กก็จะเนี่ยค่ะหั่นแล้วแต่ชอบนะคะจะหั่นบางหั่นขนาดไหนก็แล้วแต่ FC นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะแล้วก็คุณตั๊กก็จะหั่น เอาตามที่เรา ชอบนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือนะคะมันจะได้ไม่ดำแล้วก็เราจะเอาไปทอดนะคะ
บางคนก็ที่เราไปกินร้าน ยู่เฮงก็เขาหั่นเป็นแท่งๆ
เป็นซี เป็นแท่งๆก็แล้วแต่ชอบนะคะแต่คุณตั๊กชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วลงไปทอดนะคะ เรียบร้อยมะเขืออ่อนๆนะคะคุณตั๊กก็จะแช่น้ำนะคะ แล้วก็จะเอาลงไปทอดนะคะ แช่น้ำเกลือ ตั๊กก็จะ ให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนะคะ ลงไปทอดนะคะ เพื่อที่จะได้ทอดแล้วก็มันจะง่ายนะคะ มันจะไม่ดำนะคะ น้ำด้วยน้ำเกลือนะคะ นะคะ มะเขือฟูนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นมากมายนะคะ ตักขอซับน้ำให้มันแห้งนิดนึงมันจะได้ทอดมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โอเคค่ะ สามารถทอดได้นะคะ ปรุงนะคะก็นี่ค่ะ ถึงที่จะอร่อยที่สุดก็คือนี่ค่ะเต้าเจี้ยวนะคะครูตั๊กเลือกเต้าเจี้ยวเป็นเม็ดนะที่บ้านชอบเป็นเม็ดกันนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยตามด้วยนี่ค่ะ น้ำตาลทราย นะคะ ผัดง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของเรานะคะ สไตล์เมนูครูตั๊กนะคะ ผัดง่ายๆทานกันที่บ้านนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรบ้างค่ะก่อนอื่นครูตั๊กขอทอดมะเขือยาวก่อนนะคะ
วอร์มกระทะ
กระทะเริ่มร้อนใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ต้องทอดมะเขือก่อนนะคะ สูตรครูตั๊กก็จะทอดมะเขือก่อนนะคะ
รอน้ำมัน
รอน้ำมันให้ร้อนนิดนึง ครูตั๊กก็จะทอดมะเขือยาวนะคะ ใช้ไฟ ปานกลางเลยนะคะ เมื่อกี้ไฟร้อนนะคะ เร่งสุดเลย ตอนนี้ก็จะมาไฟปานกลางนะคะ การทอดนี่จะทำให้มะเขือเราไม่ดำนะคะ มะเขือเราจะไม่ดำผัด เอาค้างไว้ก็ไม่ดำค่ะ ทอดให้พอสุกนะคะ แล้วก็เอาขึ้น นะคะ
ก็ประมาณนี้
สุกประมาณนี้นะคะ สุกแล้วนะ มะเขือคุณตั๊กก็จะไม่ดำเลยนะคะ มันก็จะไม่กระเด็นเลยนะคะ
หอมด้วยนะ
หอม ก็รอให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ให้มันแห้งเลย มะเขือเราก็จะเขียวอยู่ตลอดเวลานะคะ สวยงาม ไหนเอาตะหลิว ทิ่มลงไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะรู้ว่าสุกแล้ว
ถ้าไม่เข้าก็ยังไม่สุก
ผัดมะเขือไปแล้วก็โขลกพริกไปกับกระเทียมไปนะคะ
กระเทียมที่จะผัดเนาะ
กระเทียมที่จะผัดค่ะ พริกแดงจินดากับกระเทียมนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่นะคะ
หมดยังทอดสุดท้ายแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวทำไงต่อ
ค่ะไอ้คุณตั๊กก็ทอดมะเขือยาวเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะก็ต่อไปก็จะ โขลกพริกแล้วเอาลงไปผัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขอเทน้ำมันออกก่อนนะคะ การทอดมะเขือยาวนะคะ จะทำให้มะเขือยาวของเราหอม และความ คงความสดของมะเขือไว้นะคะนี่ค่ะ เขียวนะคะ ผักก็จะน่าทานนะคะ
ตักน้ำมันออกก่อนครับ
คุณตั๊กก็จะเอากระเทียมกับพริกลงผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย นี่ก็พริกมันแดงไม่ใช่อาจจะไม่เผ็ดหรอก ผัดให้หอมเลยนะคะ เนี่ยมันจะเคล็ดลับอยู่ที่เจียวกระเทียมกับ ผัดพริกเนี่ยนะคะ มันจะหอมเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่กุ้งค่ะ กุ้งก็เอาขี้ออกไว้นะคะ พอกุ้งสุกประมาณนี้แล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะปรุงเลยค่ะ กุ้งสุกประมาณ 50% นะคะ ใส่เลยจะได้มีรสชาติ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย2ช้อนพอ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ แล้วเต้าเจี้ยว
เอาเม็ดเม็ดมาใช่ไหมอ่า
เม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ หอมไปแหละ พอกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามะเขือลงนะคะ ตั๊กขอชิมก่อน ใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึง เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่มะเขือค่ะ พอมันสุกแล้วนะคะ ผัดมะเขือยาวกุ้งสดค่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีน้ำกะทินิดๆ
ที่โดโด้กินกับข้าวต้มฮะ ให้มีน้ำน้ำหน่อยนะวันนี้กินกับข้าวต้มอ่า
ให้น้ำหน่อยๆนิดนึง
นิดนึง
ตามด้วยนะคะใบโหระพา พริกแดงจินดาพริกฟ้าเหลืองพริกฟ้าแดงนั่นแหละ มันจะอร่อยมากค่ะ คุณตาเพิ่งชิมแล้วนะคะเห็นไหมมีน้ำหอมเลยค่ะ
หอม
เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ผัดมะเขือยาวกุ้งสด น่าทานมากเลย
โด โดมาดูสิ ได้กลิ่นหอมไหม หอมไหม
ครับ
มาดูสิ
มีเจ็ด
อ่ะแม่ทำอะไรมองดูสิ ผัดอะไร
น่าจะเลย
มะเขือยาว
ใส่อะไร
ชอบไหม
กุ้ง
ใส่กุ้งชอบไหม
นะครับ
อืม
มาเช็ดนี่แป๊บนะเช็ดจานกัน มา ถ่ายรูปกับแม่เด้
ลูกกับแม่อยู่
ให้รางวัล
รางวัล
รางวัลยังไง
คุณแม่คุณแม่
ครับให้รางวัล
คุณแม่ คาราบา
อ่ะ ผัดมะเขือยาว
ยาว
กุ้งสดคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะ น่าทานไหมคะ
เอา
รางวัลแม่ยัง
นะ
ยกไป
ไป
วางบนโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าวนะ
นะ
โต๊ะใหม่ของเรานะ ฉลองโต๊ะใหม
ฉลองโต๊ะใหม่
่ โด
ฉลองโต๊ะใหม่
ชอบไหม โต๊ะใหม่ครับโต๊ะใหม่ ของบ้านโดโด้พาเที่ยว เป็นโต๊ะที่เราตามหามานานนะที่จริงก็คิดว่าจะเปลี่ยน มานานแล้วล่ะแต่ว่า เราตามหาที่จะซื้อ รุ่นนี้นะฮะ ก็ไปเจอจนได้เราก็ได้ ซื้อมาเลย
เจ็บ
มา
ดูอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวพี่โดโด้ ชิมนี่
ผัดมะเขือยาว
ผัดมะเขือยาว
เหนือยาว
แล้วพี่โดโด้ก็มีไข่เจียวแล้วอันนี้อะไรครูตั๊กอยู่อีกคลิปหนึ่งใช่ไหม
ใช่ผัดกะหล่ำปีใส่หมูสามชั้น
กะหล่ำปลีใส่หมูสามชั้น นี่ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงให้ลุงตู่
มาเดี๋ยวเราจะมานั่งชิมกันครับ
มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆอันนี้เรา ไปซื้อแล้วเขาก็เลย ครูตั๊กก็เลยจัดอะไรแก้วสวยๆมาด้วย เนี่ยฮะ ก็ กินกับน้ำผลไม้
ดอกไม้
เป็นแอปเปิลกับส้มพร้อมเปลือกเขาหมักเอาไว้
แอปเปิ้ล
พี่ด้วยทานเลย
นะฮะเขาหมักเอาไว้
มาเลย
ตักให้พี่โดโด้ชิมสิ
ผัดมะเขือยาว
ชิมเลย
น้ำขลุกขลิกนะ
ข้าวต้มใช่ครับ พอวางไว้สักพักหนึ่งน้ำก็ออกมาหน่อยนึงแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดกิน เป็นเมนูอื่นครูตั๊กก็จะไม่เติมน้ำซุปนะ
ใช่
ที่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าบางครั้งผัดแล้วแห้งๆแต่ว่า
เนาะ
เมนูนี้ เราหยอดน้ำ
มาทำมา
แล้วก็ให้มันเป็นคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยหยอดน้ำคนๆแล้วก็รีบเอาขึ้น
ไข่เจียวเอาเลย
โดไข่เจียวพ่อตักไข่เจียวให้ ขาดไม่ได้นะถ้ากินข้าวต้มพี่โดก็ต้องมีไข่เจียวเคียงอยู่ แล้วก็จะมีตัวผักกาดดอง เดี๋ยวผมชิมอันนี้ชิม
จริงกูใจกับยำไข่เค็มเนี่ยนะมันเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่ไหวเต็มที่แล้ว ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของโต๊ะตัวนี้นะครับ
ไรเสีย
<laughs> ของโต๊ะตัวใหม่โต๊ะ กินข้าวบ้านโดโด้พาเที่ยวที่ ผมตามหาผมชอบเพราะอะไรเนี่ยมันหมุนได้ มันหมุนได้ แล้วนั่งสบายมีเท้าแขนแล้วมันก็กระทัดรัด มันก็ไม่ใหญ่โตเกินไปไม่อะไรเกินไปมันเหมาะสมกับบ้านหลังนี้ฮะ ชิม มะเขือยาวยังเขียวสดอยู่เลยฮะ
หนังไปด้วยอร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยเนี่ย แล้วมันก็จะมี น้ำซอสได้กินกับข้าวต้ม นี่อยู่อีกคลิปหนึ่งครับเพื่อนๆ พี่โดได้กุ้งยัง
ได้แล้ว
ครูตาเอากุ้งไปกินหน่อย
กุ้งสดมากนะคะ
แต่ผมเนี่ยจะเอาตรงพริก
กุ้งร้าน
ตรงพริกตรงพริก แล้วก็ใบ โหระพาเนี่ยชอบมาก ขอน้ำหยอดไปหน่อยกินกับข้าวต้ม ก็พอ สักพักหนึ่งอ่ะเราก็จะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่กันในบ้านของเรา
อร่อย เนาะเยอะ
ชอบกินพริก พริกอย่างมันคือเราได้รสชาติ คุณตั๊กซื้อกุ้งมาเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมา
กุ้งตัวใหญ่อะ
105 บาท105 บาท
คือถ้าเราทำกับข้าวกินเองอะเพื่อนๆครับ มันก็มีความสุขอะหนึ่งมีกิจกรรมในครอบครัวได้นั่งได้พูดได้คุยกันสอง เราก็กินในสิ่งที่เรา
ชอบ
รสชาติที่เราชอบ กุ้งใส่ไปเลยตัวใหญ่ๆ จานนี้ประมาณเท่าไหร่คุณตั๊กจานนี้
มะเขือ20 บาท
เขือ 20 บาท
120 บาทจานนึง
ผมกินกุ้งอ่ะถ้าตัวไม่ใหญ่กว่านี้นะผมจะกิน เปลือกเปิกหางเหิง เขาบอกว่า
เดี๋ยวครับตักอันอ่ะ
เปลือกมันมีอะไรนะ เซลลูโลสเซลลูไลท์อะไรที่ ทำให้
รสชาติอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเอาไปทำเครื่องสำอางอ่ะ
คือ
นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูเขาบอกมันมีประโยชน์
กิโล กุ้งนะครับ
เคี้ยวเลยกรอบดี ก็ เพื่อนๆก็คงจะ
ทีนี้ก็ลาไปแล้วนะ
ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะฮะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆไม่ของเราอะชอบกินนุ่มๆถ้าไม่อยากให้นุ่มๆหั่นให้หนาอีกนิดนึง
แต่นี่คุณแรกก็
แล้วก็ตอนทอดเนี่ยเอาขึ้นก่อนครูตั๊กหน่อยนึง มันก็จะ ไม่ มันก็จะแข็งขึ้นอีกนิดนึง
แต่คุณตั๊กชอบผัดเละ
แล้วแต่คนชอบนะแต่บ้านเราชอบเละๆเพราะว่าแข็งๆเดี๋ยวโดโด้ไม่ทานเนาะ งั้นคลิปนี้ครูตั๊ก ฝากเพื่อนๆหน่อย ฝากความในใจที่ได้โต๊ะใหม่
ค่ะสำหรับผัดมะเขือยาวกุ้งสดนะคะคุณตั๊กก็ฝาก FC หรือเพื่อนๆนะลองไปทำทานนะง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆทำทานในครอบครัวนะคะคือทำขายก็ได้ค่ะ
สำลักความสุข
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้กินพริก ทำให้เราทานกุ้งก็สดนะคะของสดหมดเลยแล้วเราก็สามารถ
ไข่ ก็ตักให้
ทำทานในครอบครัวของเราได้แล้วก็
เนี่ยกินกับผัก
ชอบ
กินแล้วไม่เป็น
รสชาติแบบไหนรสชาติอย่างไรนะคะเราก็สามารถปรุงแต่งได้สบายๆนะคะค่ะคุณตั๊กฝาก FC นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆก็โทรมาเมื่อเช้านี่ว่าอยากไปเที่ยวเหมือนคุณตั๊กยังเลยบอกว่าเดี๋ยวเราไป
คลิปที่เพิ่งผ่านไป
ที่ผ่านไปนะบอกว่าได้เลยจัดไปค่ะเดี๋ยวจัดให้
คลิปผ่านไปเดี๋ยวก่อนเกิดอาจจะ คลิปที่ไป เข้าป่านะที่ผมบอกว่าเที่ยวไปไม่กลับบ้านแล้วก็เข้าป่าละอูป่าละอู
ก็โทรมาหาบอกว่า เขาบอกเขาอยากไปนอนกลางเต็นท์บอกว่าได้เลยปิดเทอมแล้วจัดไปค่ะได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะยัง ไงก็ฝาก FC นะคะหรือเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์เมนูผัดมะเขือยาวกุ้งสดของคุณตั๊กด้วยนะคะค่ะคุณตั๊กก็ขอบพระคุณที่ติดตามชมแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างกับคุณตั๊กและ FC อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะโทรมาบอกว่า ลูกที่เป็นออทิสติกนะเป็นผู้หญิงก็สามารถแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะครูตั๊กยินดีที่จะบอกแล้วก็ยินดี
มี FC ที่มี
ก็บอกว่า เนี่ยครูตั๊กนะเสียดายน้องโดโด้นะน้องโดโด้เก่งมากเลยค่ะก็ขอบพระคุณมากนะคะที่ให้การ
ขอบพระคุณครับ
สนับสนุน ให้การสนับสนุนอภิโดขอบคุณ FC ก่อนลูกที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนเลยขอบคุณครับสิไม่ต้อง
นี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เพราะว่าให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันนะคะเราก็จะได้มี แรงในการต่อสู้กับลูกของเรานะคะซึ่งลูกของเราก็โตขึ้นทุกวันแล้วก็ฝึกฝนในการ สอนนะคะให้เขาพัฒนาการไปในทางที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างมีความสุขนะคะค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจครอบครัวครูตั๊กหรือช่องโดโด้พาเที่ยวมาตลอดนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
ค่ะไปพี่โด
ับพี่โดสวัสดีครับก่อน ครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ บาย
เฮ้ยโต๊ะใหม่โต๊ะใหม่เช็ดหน่อย